สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับร้าน BoboRadioShop อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิววิธีการโปรแกรมช่อง ICOM F3S นะครับ นี่นะครับตัวนี้ ICOM F3S ตัวนี้นะครับเราก็ป้อนไฟ 12 โวลต์เข้าไปนะครับ ป้อนไฟเข้าไปก็ประมาณนี้ครับ ก็จะใช้สายโปรแกรมตัวนี้นะครับ สายโปรแกรมของทางร้านมีชิปรองรับ Windows 11 เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้เลย ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันดับแรกเลยเราก็เสียบ USB ตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เสียบไปเรียบร้อย แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปในตรงนี้นะครับรอโฟกัสนิดนึงนะครับ เสียบเข้าไปนี่นะครับ พอเราเสียบสายนี้เรียบร้อยนะครับ สายตัวนี้ เราก็จะมาเปิดเครื่องกันนะครับ นี่ครับเปิดเครื่อง นี่คือเครื่องติดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เครื่องติดเรียบร้อย ต่อไปเราก็ไปดูในคอมพิวเตอร์กันต่อนะครับ เราก็มาต่อกันในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เราเปิดเครื่องมาแล้วก็มาดูตรงจัดการเหมือนเดิมนะครับ เช็คอีกรอบนะว่าสายโปรแกรมคอมเห็นสายโปรแกรมหรือยัง แล้วก็จะเป็นคอมไหนนะครับ ก็มาที่ตัวจัดการอุปกรณ์นะครับ มาที่ตัวจัดการอุปกรณ์ แล้วก็มาที่พอร์ตคอมนะครับ ก็ดูว่าเป็นคอมไหนนะครับ คือให้แค่คอม1กับคอม2นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้จะเป็นรุ่นเก่าจะรองรับแค่คอม1กับคอม2นะครับ ในกรณีนี้คือเป็นคอม2ครับ ก็ต้องจำไว้ด้วยนะครับ ว่าให้มันตรงกันกับโปรแกรมนะครับ ทีนี้ก็มาดูตัว Windows นะครับ เพื่อความชัวร์นะบางท่านอาจจะสงสัยว่าจะใช้ได้ไหม Windows 11 Pro นะครับ นี่นะครับ Windows 11 Pro นะครับประมาณนี้ ทีนี้เราก็เปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาครับ เป็นโปรแกรมของทางร้านเองนะครับสำหรับท่านใดที่สั่งซื้อชุดสายโปรแกรมไปทางร้านก็จะมีเป็นตัวโปรแกรมให้มีสายโปรแกรมแล้วก็ driver คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม ก็มาที่เมนู 02 ครับ แล้วก็ มาที่ i8 ครับ i8 นี่นะครับ ก็รอสักเล็กน้อย โปรแกรมก็จะรันขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ รันขึ้นมาเสร็จปุ๊บ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เราก็มาดู กด Ultimate ครับ กด Ultimate แล้วก็มาเลือกที่ Setup นะครับ Setup แล้วก็มาที่ RS 232-C นะครับ ตัวนี้เมาส์จะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้เราจะใช้คีย์บอร์ดนะครับ กด Enter ครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาเลือกที่พอร์ต COM 2นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็มาอ่านนะครับ กดคำว่าอ่านครับ กดเลยครับ ทีนี้ก็มาดูที่เครื่องก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ CL แล้วก็จะมีแถบเห็นไหมครับนี่ครับแถบ เล็กน้อย นี่ อันนี้คือเสร็จนะครับ ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการโปรแกรมช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับ อันนี้คือเป็น 145.000 เนาะ อันดับแรกคือที่ผมทำประจำเราก็จะเซฟนะครับ ก็มาที่กด Ultimate เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ แล้วก็มาที่เซฟครับ เซฟแล้วก็มาดูที่ชื่อนะครับ เราก็เลื่อนมา แล้วก็ลบออกครับ แล้วก็พิมพ์ที่เราต้องการเป็น F3S อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นจุด ICF เหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็กด Enter ครับ นี่ครับ ก็คือเราเซฟไว้เพื่อเวลา ถ้าเราทำผิดทำอะไรไม่ถูกแล้วมันเมมไม่ได้ หรือมันมีปัญหากับเครื่อง เราก็จะใช้ไฟล์ตัวนี้ตัวเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันต่อวิธีการโปรแกรมตัวความถี่นะครับ เราก็เลื่อนมาเลยครับ อันนี้เป็น 145 นะ ถ้าเราอยากได้ตัวไหนเราก็กดครับ 144.400 อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือประมาณนี้ ถ้าเราเป็นความถี่ที่ต่างไปเราก็มากดตัวนี้ได้ครับ ถ้า enter ไปเราก็สามารถแก้ความถี่ได้ แต่ถ้าเป็นลูกศรที่ชี้เข้ามาหากัน นั่นคือ จะเป็นช่องตรงนะครับ จะเป็นช่องตรง ส่วนค่าตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนเดิมครับ โทนรับโทนส่งทั่วไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าที่แสดงตรงหน้าจอนะครับ ค่าที่แสดงตรงหน้าจอแล้วก็กด 144.400 อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่นะครับ ก็คือเสร็จ ทีนี้เราก็มาดูที่ power เราจะเอาเป็น high เป็น low ก็ได้ครับ แต่อันนี้เลือก high นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็ทั่วๆไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ง่ายๆครับ แล้วก็มาดูส่วนต่อไปนะครับ กด Ultimate ครับ มาที่สกรีนครับ แล้วก็มาที่ Key and Display นะครับ Key and Display คือตัวปุ่ม ต่างๆที่อยู่ตรงที่เครื่องนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งได้นะครับ ก็จะมี P0 High Low P1 แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ มี 4 ปุ่มนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้ที่สำคัญคือ Opening Text นะครับ เราก็สามารถกรอก ตัวเลขอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถกรอกได้ในสิ่งที่เราต้องการว่าเราจะทำอะไร เราจะ เขียนว่ายังไงนะครับ ได้ประมาณ 6 ตัว 6-7 ตัวอักษรนะครับ ซึ่งต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นก็จะไม่รองรับเหมือนกันครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการตัวเมม ตัวโปรแกรมเข้าไปในเครื่องวิทยุนะครับ เราก็มาดูวิธีการโปรแกรมเข้าไปในเครื่องวิทยุเลยนะครับ วิธีการโปรแกรมก็กด Ultimate เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่คำว่าโคลนนะครับ แล้วก็มากดคำว่าไว้นะครับ เมื่อกี้เรา read เราอ่านทีนี้เราจะเขียนลงไปคือจากคอมพิวเตอร์ มาเข้าที่ เครื่องวิทยุนะครับ เราก็กดได้เลยครับ ก็จะมีคำถามว่าคุณชัวร์ไหม เราก็ตอบ yes ไปครับ คือชัวร์นะครับ ก็จะโหลดนะครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแถบขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เห็นนะครับ หน้าจอเก่าๆก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ CL good ก็คือเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นว่า success นะครับ ก็คือจบครับ ใช้ได้ สำหรับท่านใดที่สนใจชุดสายโปรแกรมของ ICOM F3S หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ก็สอบถามเข้า มาดูได้นะครับ หรือว่าท่านใดสนใจ ให้ทางร้านโปรแกรมช่องให้ก็ยินดีครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้บนหน้าจอให้สแกนได้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิป ใหม่ๆ ที่เราจะนำมารีวิวแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ